สวัสดีครับสำหรับ วันนี้ครับมาแนะนำ เกจนะครับ Imperial นะครับผม อุปกรณ์ก็มี ชุดเกจนะครับผม เกจหลังจากที่เราใช้งานนะครับ เกจหลังจากที่เราใช้งานไประยะหนึ่งนะครับมันจะมีการ ค่ามันจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับก็คือหมายถึง หมายถึง มันต้อง zero นะครับ สำหรับเกจ ทุกตัวนะครับมีมันมีความคลาดเคลื่อนนะครับ เราต้องมีการ zero เพื่อให้เป็นเลขศูนย์นะครับ เหมือนตำแหน่งนี้ของยี่ห้อนี้นะครับของยี่ห้อนี้แต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ค่ามันจะมีการ ก่อนเรานำไปใช้งานนะครับ เราต้องสังเกตนะครับเกจเรานะครับ ว่า ค่าอยู่ที่เลขศูนย์ไหมนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับหลังจากที่เราใช้งานไปแล้วเราทุกครั้งที่เราจะ มันจะได้ความเที่ยงตรงนะครับต้อง zero ก่อนนะครับ สำหรับเกจยี่ห้อนี้เป็นของ Imperial นะครับ ยู เอส เอ ตัวนี้ครับ ส่วนนี้ส่วน ส่วนหน้ากระจกนะครับส่วนมากจะ Imperial มันจะเปราะนะครับ ต้องใส่กล่องดีๆนะครับนี่ของผม หน้างานแอร์ครับ มันก็เลย มีสภาพ บุบสลายนิดหน่อยแตกเลยนะบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ กระจกนะครับกระจกก็ทำความสะอาดก่อนนะก่อนเอาไปใช้งานนะครับ เช็ดนะครับใช้ผ้าธรรมดาเช็ดก่อนนะครับ เช็ดกระจกนะครับ กระจกเช็ดนะครับ มันได้เห็นชัดเจนเวลาเรา ใช้งานนะครับ กระจกเช็ดนะครับสำหรับเกจ Imperial ก็เป็นเกจที่มีความทนทานสูงนะครับ ประสบการณ์ที่เคยทำงานคิดว่าเป็นเกจยี่ห้อหนึ่งที่ มีความทนทานสูงครับ จุดเสียก็คือกระจกแค่นี้ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับกระจกจะแตกง่ายนะครับ แต่ส่วนอื่นก็โอเคอยู่ครับเราก็หา ตัวยางครอบนะครับ ตัวยางครอบมันจะช่วยได้นะครับ เรื่องกระจกมันมีการบุบสลายนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีปุ่มไว้ zero นะครับเวลาเรา จะปรับมันนะครับเราใช้ไขควงแบนนะครับ ปรับหมุนซ้ายขวานะครับ ให้มันไปอยู่ ใกล้เคียงตำแหน่งเลขศูนย์มากที่สุดครับมันตัวนี้น่าจะเพี้ยนแล้วครับ น่าจะเริ่มเพี้ยนแล้ว มันได้ไม่สุดนะ โดยประมาณนะครับเลขศูนย์นะครับตัวนี้ ฝั่งด้านโล ตัวนี้ฝั่งด้านไฮนะครับสีแดง นะครับ แล้วฝั่งด้านโลก็ เดี๋ยวปรับนิดนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เอาฝาปิด ไว้เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ประมาณนี้นะครับ บริเวณนี้มันจะมีล็อกอยู่นะครับ ที่ตัวขวามันจะมีล็อกอยู่ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หาตำแหน่ง นะครับ กดเข้าไปนะครับหมุนซ้ายขวาโยกนะครับแล้วก็หมุน หมุนครับมันจะล็อกครับล็อกอยู่เลย แล้วก็น็อตด้านหลัง อาจจะมีรวมๆแล้วก็ขันนะครับขัน ขันให้มันแน่นนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวา ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งด้านโลก็เหมือนกันนะครับมันจะมีล็อกอยู่ครับบริเวณนี้ครับ สำหรับ Imperial นะครับยี่ห้ออื่นก็ ลูกเล่นไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีล็อกอยู่ เห็นไหมตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ครับ พอเราหมุนเข้ามันจะ เกลียวมันจะ เล็กลงเห็นไหมมันจะล็อกอยู่เลย นะครับเป็นเดือยออกมาตรงนี้บริเวณนี้ครับ เราใส่ให้มันตรงนะครับ นะครับ โยกแล้วก็หมุนนะครับ แน่นนะครับ แล้วก็ น็อตนะครับ ขันนะครับ พร้อมใช้งาน นะครับ แล้วก็วาล์วตัวนี้ โอเคครับ แล้วก็สำหรับสายนะครับสาย สาย เกจนะครับ ตัวนี้เป็นของ ทัตโก้นะครับทัตโก้ เป็นของทัตโก้นะครับ สายทัตโก้เราสามารถเปลี่ยน คือมันจะดีอยู่อย่างคือเรามีสามารถเปลี่ยนซีลยางง่ายนะครับหมุน หมุนไดกลางนะไดกลาง ตำแหน่งนี้มันจะไปกดกับสอนวาล์วของอุปกรณ์นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เราหมุนได้ บางคนไม่รู้ว่าหมุน สามารถปรับได้นะครับตัวนี้ ตัว หัวเดยหัวกดนี้ครับสามารถปรับได้แล้วก็ซีลยางสามารถเปลี่ยนได้นะครับถอดออกมานะครับแล้วก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็ถึงถึงจะถอดซีลยางออกมาครับ ตัวนี้ก็คือสภาพ ก็น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ สภาพนี้นะครับ แล้วก็เราสมมติว่าเราซื้อซีลยางใหม่มา มันจะมีซีลยางของใหม่อยู่ป่าว เวลาเราเปลี่ยนซีลยางนะครับ อันนี้ของใหม่นะไอของเก่านี่ของใหม่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ยังไม่ยังไม่ใส่ตัวตัวกดนะครับ ตัวตัวเกลียวล็อกด้านในนะครับ ตัวที่ว่าดันสอนนะครับ เรา ใส่ใส่ซีลยางเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ขันเกลียวนะครับ ขันเกลียวโดยใช้ตัวขันนะครับ ตัวขันสอนวาล์ว ขันเข้าไป นะครับ แล้วก็เราดูตำแหน่ง ความลึกนะครับ ความลึกของตัว กดสอนวาล์วนะครับ ให้มันพอดีนะครับ ให้มันพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือสังเกตถ้าเกิดเป็นซีลยางใหม่นะครับ ซีลยางกับหัวสอน สอนกด จะเท่ากันพอดีนะครับ จะเท่ากันพอดีพอเราเอาไปใช้งานตัวนี้มันจะกด มันจะกดเข้าหา สอนวาล์วอีกชุดหนึ่งพอดีนะครับสำหรับการดูแลรักษาอุปกรณ์นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่ว่าขันเข้าไปหากับตัว ตัวเกจนะครับ เราก็ใช้ ซีลวาล์วใส่นะครับใส่ใส่ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ขัน ขันกับตัว เกจเลยครับ ซีลยางมันได้เข้า มันจะอัดเข้าไปพอดีครับ เข้าไปล็อกพอดีนะครับ เพราะว่าเราใส่ยากครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มันจะล็อกเลย แต่ตัวชุดนี้ชุดด้านนี้มันจะไม่มีตัวกดนะครับ ตัวกดตัวกลาง นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องมือ พวกตระกูลเกจพวกนี้นะครับสำหรับงานช่างแอร์สำคัญนะครับ ความเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ มันจะมีผลต่อหน้างานเราด้วยนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเกจเพี้ยนเยอะนะครับ ก็มีผล ทำให้การอ่านค่าผิดเพี้ยนไปนะครับ เวลาเรามาทำงานหน้างานหน้าจะเหมาะ ต้องใช้เกจประมาณสักสองตัวนะครับ นะครับ ใช้เกจประมาณสองตัวนะครับ เพื่อ เพื่อจะได้เอามาเปรียบเทียบได้นะครับ โดยประมาณนะครับ แต่สำหรับสายผมแนะนำของยี่ห้อทัตโก้นะครับ มันซ่อมบำรุงง่ายแล้วก็นิ่มด้วยนะครับ สายนะครับใช้งานง่ายนะครับ สำหรับวันนี้ ร้าน อินเตอร์สวิตแอร์ครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ บริการซ่อมตู้เย็นตู้แช่แอร์เครื่องผ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ อยู่แยกตาปาน ไปหาแยกตลาดไดมอนด์นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่อง ตู้เย็นแอร์เครื่องซักผ้านะครับ ถ้าอยู่แถวสุราษฎร์พื้นที่ในเมืองนะครับ ค้นหาใน Google นะครับ Inter Service Air สุราษฎร์นะครับ นะครับ ทางร้านบริการ ซ่อมนะครับจำหน่ายนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าและ แอร์ตู้เย็นตู้แช่นะครับ นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นงานตู้แช่ก็บริการถึงที่นะครับ ร้านค้า หรือว่ามินิมาร์ทนะครับได้ได้หมดนะครับ โอเคขอบคุณครับผม